เป็นความจริงเหรอ
ความจริงเรื่องอะไรล่ะจ๊ะ
ว่าเจอกันอะ
เจอกันสิพ่อก็พูดคุยกันเมื่อครู่นี้เองจ้ะ
และเจเลชายเนี่ยเขาบอกรักลูกและลูกบอกว่าให้มาสู่ขอ กับพ่อกับแม่เนี่ยเป็นความจริงหรือเปล่า
มันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะจ๊ะพ่อ เจเลชายบอกรักลูกนั่นไม่ได้หมายความว่าลูกนะต้องรักเขา พ่อจ๋าผู้หญิงผู้ชายเจอกันกลางทุ่งกลางทางน่ะมาบอกรักกลางถนนหนทางน่ะเปรียบเทียบว่าสุมามานก็เป็นลูกที่มีพ่อมีแม่ถ้าจะบอกรักก็ไม่ควรมาบอกรักแบบนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าให้มาสู่ขอกับพ่อกับแม่ของสุมามาน
ไอ้เจเลชาย
มันคนละความหมายกันแล้ว
มึงฟัง มึงฟัง ฟังลูกกูพูด สุมามานพูดไปเลยลูก
เอาล่ะ
ก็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 พระกจีอ่ะเป็นคนบอกว่า
แล้วไอ้ฝรั่งไปไหนอ่ะ
ไอ้ฝรั่งไอ้ฝรั่งเอาไอ้ฝรั่งเฮ้ยไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน พ่อจ๋าใจะเย็นๆนะพ่อนะ
หายไปแล้ว
เดี๋ยวกูจะตีให้หัวแตกเลยฝรั่งเนี่ย
หลบอยู่ในลืมเนี่ย
เอาล่ะเจเลชัยในเมื่อเธอข้องใจ ฉันก็จะพูดให้เธอกระจ่างใจภายในวันนี้เลย ตั้งแต่วันแรกที่เรารู้จักกันจนถึงทุกวันนี้ ฉัน ไม่มีวินาทีไหนเลยที่รักเธอโปรดรู้เอาไว้ด้วย
ออกจากบ้านกูเดี๋ยวนี้ กูไม่อยากเห็นหน้า ทำบ้าๆบอๆเป็นเท่าแก่ขอเป็นผู้ใหญ่ขอ
ถูกเขาจ้องใจ ให้เป็น ผู้แพ้ คู่แท้ ต้องกลาย มาเป็นคู่เทียม ไฟสูงเกินไป โทษใจ จะเร ไม่เจียม แอบรัก คนไม่เท่าเทียม หัวใจ ไม่เกรียมทั้งใจ ไม่รักไม่บอก หลอกกันตั้งนาน ปล่อยฉัน ให้ฝัน เสียจนมากมาย ที่แท้ เขามอง เราเป็นแค่กองกรวดทราย ทุ่มกรักไปมากแค่ไหน สุดท้ายไม่ได้ แม้เงา ลง ว่าตัวบินได้ ที่แท้ ก็แค่ลูกไก่ หันบิน ไปเทียมยอดเขา ตกมาเจ็บหนัก อกหัก ก็สม เราเรา ตักน้ำชะโงกดู เงา ถูกแล้ว ที่เขา เย็นชา เจ็บนี้ขอจำ ไม่ทำซ้ำซ้อน มนมองน้ำตาต้องนองกลับมา สงสารหัวใจ ที่ไป ถูกตีราคา ทุกนี้ก็เจ็บหนักหนา ข้าวหน้า ไม่กล้าอีกแล้ว
โถ่เอ้ย โอ้ ไม่น่าเลย อุตส่าห์แต่งตัวสะภูมิฐานเลยกู
โลกเอ่ยโลกโชคชะตา ดังสุริยา ลาลับ เกิดมา ทั้งที่ ไม่มีระดับ ใครจะอาภัพ มันผม
โอ้ยอย่าร้องไห้ไปเลยไอ้เละ
นึกสมน้ำหน้า ชะตาตัว ไม่ผิด กับบัวตายตรม
ช่างมันเถอะผู้หญิงไม่ไร้เท่าใบพุทราไปหาที่อื่นก็ได้ ข้างล่างมีเยอะแยะเลย
น้ำตาไหล จะให้สลด จะเร ต้องหมดความหมาย น้ำตานอง ยืนร้องไห้ รักต้อง สลาย แหลกลม ขอลา แล้วรักที่ วิประโยคขอลา แล้วโลกมายา อยาก ไปถือศีล ศึกษา กันที่ ศาลา อาสม อยาก โกนผม ห่มจีวร อยู่แบบ พระพร พิกรม
อย่าไปใส่ใจเลย อย่าร้องไห้เลยเพื่อน ร้องไห้ไปมันไม่มีประโยชน์ อย่าไปร้องไห้เลย ว่าผู้หญิงก็แค่ไม่ เฮ้ยไม่รอกูเลย
ครับ โอ้คนดีฟังคำพี่ออดอ้อนพี่มาขอวิงวอน ฟังพี่ก่อนได้ไหม
ห้านาทีพอ
พี่รักเดียวไม่ยุ่งเกี่ยวกับหญิงใด
เชื่อไม่ได้หรอก
ห่วงห่วงเท่าดวงหรือไทยพี่จึงได้ เอ่ยน้ำค
ไม่ห่วงเราเลย
ฟังคารมของ
ำ
สมกันดีเหลือเกิน
พี่ช่างคมยิ่งนัก นี่หรือพระเอกสุดที่รัก น้องยังไม่อยากเจ็บช้ำไม่อยากจะลองกับพวกนักร้องนักรำ
เขาไม่มีเพื่อนมั้งเลยวะ
หากนวลอนงหลงคำ กลัวจะช้ำหรือไท
โธ
ย
แม่คุณเป็นบุญของพี่ยิ่งนะ
ปล่อย
อยากจะถามอยากจะทัก ให้สุดที่รักได้มั่นหมาย
แหมหยอก
หวานแหวว
ไม่มั่นหรอก
เป็นคู่ชีวาเปรียบเหมือนตาที่รักยายเปรียบเหมือนบ่าวที่รักนายแม้นใกล้ตายจะไม่
มันจะวน
ห่างตา
ถ้าฟ้า มีดาวก็ต้องมี
มันจะวนไปไหนมันวะ
เดือน หากมี
เรียกป้อ
เรือนก็ต้องมีฟ้า
ใจพี่เหมือนเพชรเหมือนจะเด็ดที่รักจันทราเหมือนอีเหนารักบุษบาเหมือนดังสีดาอยู่คู่ พระ
ช่วง
อะไร
ช่วงว่างมึงกับกูได้กันไหม
จะบ้าเหรอผู้ชายทั้งคู่
ก็เขาไม่มีเพื่อนน่ะ
เราเป็นกำลังใจให้มัน ชีวิตมันน่าสงสารมีแต่ผู้หญิงมาพันพัว
โอ้โห มีเป็นคอนเสิร์ตเลยเว้ย
โอ้แฟนคลับแฟนคลับ
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าไฟดูดเนี่ยจะมาโทษลิ้เก
โอ คนดีฟังคำพี่ออดอ้อนพี่มาขอ
ใช้แบตเตอรี่
ยอมกลัว
วิงวอน
จะบ้า
ฟังพี่ก่อนได้ไหม
มึงคิดอะไรกูเนี่ย
ได้จ้ะ
พี่รักเดียว
ดูดิ
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับหญิงใด
แต่คนข้างล่างล่ะ
ห่วงห่วงเอาดวงหรือไทยพี่จึงได้เอ่ย
ฉา
น้ำคำ
ฟังคารมของพี่ช่างคมยิ่งนัก
สุดยอด
นี่หรือพระเอกสุดที่รักน้องยังไม่อยากเจ็บช้ำ
จำกันยังไม่ได้เลย
ไม่อยากจะลองกับพวกนักร้องนักรำหากนวลนงหลงคำกลัวจะช้ำหรือไท
โธ่แม่
ย
โอ้โห
คุณเป็นบุญของพี่ยิ่งนักอยากจะถามอยากจะทัก
หน้าแฟนน่ะ แฟนคลับอ่ะ
ให้สุดที่รักได้มั่นหมาย
งอน
เขา
เป็น
แล้ว
ลุกมาดูเบิร์ดหรือไงเนี่ย
คู่ชีวาเปรียบเหมือนตาที่รักยายเปรียบเหมือนบ่าวที่รักนายแม้นใกล้ตายจะ
แล้วนั่นอะไร
ไฟทูลไทยเกมตัวนะ
ไม่ ห่าง
ถ้าฟ้า
ครับไฟทูล
ตา
มีดาวก็ต้อง
ไทย
จะไปยุ่งอะไรเขา
มี
หัวหน้ากูก็มา
เดือน หากมี เรือนก็ต้องมีฟ้า
ใจพี่เหมือนเพชรเหมือนจะเด็ดที่รัก
น่ารักก็ตาย
กูจะหลับ
จันทราเหมือนอีเหนารักบุษบา เหมือนดังสีดา อยู่คู่ พระราม
อะ
โนกมันสูงหรือกูเตี้ยวะเนี่ย
มันน่ะสูง
เหรอ แหม่เว้ยเฮ้ยแอะแอะ
ชีวิต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาย
อ้าวเฮ้ย
พี่เพียสยา
ตายเมียกูมา
เอา
ตายแล้ว
บ้าเหรอ
นี่มันอะไรกันเนี่ยคะ
เอาแล้ว ความหล่อเป็นต้นเหตุ
ว่าตายจริงนี่เธอเป็นหญิง
พี่มานะจ๊ะ
อะไร
สภาพมึงกับกูไม่มีใครแย่ง
ก็เป็นเหมือนพี่นั่นแหละ
มายืนกอด
เลยนะ
กับผู้ชาย
ไปแล้ว
ดู
ครับ
ช่าง
ด่าฉันเหรอเนี่ย
ไม่อายเสียด้วย
ไม่มีหางเลขเลยเหรอฮะ
ระดับ
มาหัดมีดหัดไม้
มึงจะไปเสียบยังไงไม่ได้คาดหน้า
ถ้าเผลอใจ น้องจะเจ็บ
เพชรยาใจเย็นก่อนนะ
พี่น้องทะเลาะกันเองเรื่องผู้ชาย
นี่ทำไง
หากว่าแผล
ซะแล้ว เพราะตัวดี
เอาแล้ว
มันอักเสบ ประเดียวเธอเชฟ
ของน้องอ่ะ
ตาสบาย
จะไม่สวย
เสือเกิดมารอ
ของน้อง
ถ้าคืนมาซ้อม
เนี่ย
กันทีที
ทำไมล่ะจ๊ะ
อีกหน่อยก็มีลูกมวย
เอา
โอ้โห
นี่
เอาละเว้ย
เพชรยามันไม่ใช่อย่างที่เจ้าคิดนะ
ฟังไร ทำไมทำไมตัวเองทำกับเขาแบบนี้ล่ะ
กูติวัดแตกแน่
โอ้
อ้าวของของน้อง
อีนี่หวงอีกขอมั่งไม่ได้ไง
ห่วง
มันไม่ถึงมันก็พยายามนะ
ไม่ต้องมาเตือนกันหรอกพี่
ขย่งใหญ่เลย
สามตัวมันรู้ไหม
นะ
ทำไมยังเจอไม่ได้
ว่าเรามีเราสองคน
แล้วแต่เป็นทีของใคร
หลบแหกล้านะ
จะลองหัด บ้างไหม นี่
ขี้เหร่ซะ
เซียน
ให้
มั้งมึงอะ
เหรอ
พี่ มังรายเขา
แย่ง
ไม่ได้แย่งฉันไม่รู้
ช่วย
ความหล่อเป็นเหตุ
มึงหล่อ
เอาไว้ ป้องกันตัว เวลาลูก
ช่วยสอนเขาหน่อย
ไม่
ผัว
นะเขาอยากเป็นมวยอ่ะ เขาอยากต่อยมวยเป็น
หัว
อะไร
น่ะเขาจะให้พี่มังลายสอนต่อยมวยไง
เฮ้ย
นั่นเห็นไหม
นี่
มันอยากเป็นมวย
ได้นี่จะมากเกินไปแล้วเป็นผู้หญิงนะหัดอายซะบ้างสินี่ยืนใกล้ๆเนี่ยเหมือนยืนกับเสาไฟไงก็ไม่รู้
เออ นี่
ว่าตัวเองแต่ใหญ่
พูดไป
นี่
ฉันเลยต้องใส่รองเท้าเล่นเลยเห็นไหม
นี่ ขอโทษเถอะ
ทำไม
ใจคอมึงจะไม่ดิ้นรนอะไรมั่งเลยเหรอ ผักใสมั่งก็ได้
ไม่ใช่
ไม่เขาเขา
อะไรก็ได้
เสียดายไงคนนั้นก็สวยคนนี้ก็สวยจะเลือกใครฮะฮะ
ใช่ เลือกฉัน
นี่เดี๋ยวก่อน
จะเลือกใคร
ใจเย็นก่อนสิ
อันนี้นี่นี่นี่
นะ
บอกมาเลยว่าจะเลือกอีนี่หรือจะเลือกอีนั่น
อะไรนะ
โอ้โห
นี่ไงจะเลือกอีนี่หรือจะเลือกอีนั่น
นี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ได้ทั้งสองคนนั่นแหละ
เอ้
เอ้า
ย
เฮ้ย
ได้อะไร
พูดอะไรอะ
ไม่ไม่
พูดดีๆนะนี่
คิดบ้างในวัด
อัดซีดีด้วยนะ
ไม่ใช่ อย่าทะเลาะกันทั้งสองคนนั่นแหละอย่าทะเลาะกัน
อ๋อ
นี่
เลยนะพี่
กู
นึกว่า
ขอร้องนะ
กู
นึกว่าจะให้ฉันก่อน
กูอยากจะรู้ว่าน้องโน่เนี่ยถ้าเป็นน้องโน่หุ่นแบบน้องโน่ถ้าหน้าเป็นมึงเนี่ยมันจะแย่งกันไหม
มันก็คงจะถีบอะ
กูคนนึงอะที่ไม่เอา
โอ้โหดูสิ้
เอาไว ป้องกัน
ทำเหมือนกูจะเอา
ตั
มันไม่รู้จักเราซะแล้ว
ว
เอาแต่แพทยา
ให้หลวง
เวลา
กลับไปก่อนได้ไหม
พ่อ
ลูกผัว
หลวงพ่อ
มาซ้อม
หน้ามึง
ไม่ต้องไปส่งเขาร้องซ้อม
สมหน้าเกิดรอ
ให้พี
มึงจะอะไรต้องเรื่อง
่เขาซ้อมท่าสวยๆเจอ
หลวงพ่อรู้แล้วมึงโดนแน่ หลวงพ่อรู้
ทำไม
หมัดหนึ่งสองสามสี
เฮ้ยเออ มึงต้องเคลียร์ก่อน เคลียร์ที่กูเคลียร์
่
โอ้
ระวัง นะพี่ จะสวย
อันแน่
อ้าว
โอ้ยตายแล้วออกหมัด
เปล่า
ชอบฉันไม่กลัวซวยหรอกเพราะว่าฉันชอบ ให้ให้เขาออกหมัดใส่ฉันเอาให้จุกไปเลยเอาให้จุกไปเลย
ทำไม แต่นี่มันของของน้องนะ
แหมตัวแค่นี้ทำเก่ง
ต่อยเลย
โอ้โห
ต่อยเลย
อะไรนะ
อย่ามาทะเลาะ
ชอบไปตรงนี้แน่เลยเนี่ย
กันเลย
ต่อยเลยต่อย
เออ
ทำไมอ่ะ
เลย
เคลียร์เคลียร์เป็นคนกลางเคลียร์
เคลียร์เคลียร์เราคนกลาง
เคลียร์เลยไม่งั้นงอนจริงด้วย
เมื่อไหร่จะแย่งกูมั้งวะ
น้องยังไม่เคย ทั้งคู่
ความหล่อเป็นอุปสรรค
ใครบอกเขาเคย
เจ้าโชคดีที่ เจอครู
เป็นครูเลยเหรอ
จะบอกให้รู้ไว้ด้วย จะให้ พี่หัด หมัดมวย
อันแน่เก่ง
เคลียร์เคลียร์ซะ
เดี๋ยว
ไม่แข็งเลย
ซะด้วย
พี่จะช่วยฝึกซ้อม
น่ารักอ่ะ ตายแล้วน่ารักอ่ะ
จงหาเวลา มาให้พร้อม
ตีห้าจ้ะ
แล้วพี่จะซ้อมให้สวย
จริงนะ
ไอพี่ มันแชมป์นี่ หมัดชุด
อันน่ะ
เย็บเย็บเย็บ
ละคังหยุด ยังชก
จริงเหรอเก่งอ่ะกำลังเหลือเฟือ
ไม่ต้องให้นำ
มันเป็นมวย้
ทั้งสามยก
ยกเดียวก็ตายแล้ว
ฝีมือ ไม่ตก อีกด้วย
เฮ้ย
แข็งแรงกำยำ
พี่
แข็งแรง
ฟิตฟิต
ซ้อมมาที
ไอ้ขี้คุ
มีจังหวะ จนฐานะ ร่ำร
อันแน
ว่ย
คุย เฮ้ย
จริงเหรอ
เฮ้ยไปตามหลวงพ่อ
จริงเหรอ
ตาม ไอ้ไอ้หลวงพ่อมาเคลียร์
หลวงพ่อ
หลวงพ่อ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
หลวงพ่อ
หลวงพ่อ
นี่อย่าใจเย็น
เรื่องหลวงพ่อ
เฮ้ยไม่เอานะ
นี่
เดี๋ยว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 ใจเย็น
โอ้
เฮ้ย
ก่อนนะ
พอแล้วหลวงพ่อมันนี่ไปเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อช่วยด้วยเจ้าค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันเรื่องราวอะไรใน
นี่
วัดเนี่ย
นี่นี่ตัวนี้เลยตัวดีเลยไอ้ตัวดีเลยนี่
แกช่วยฉันหน่อย
นี่ครับหลวงพ่อครับต้นเหตุครับความหล่อของมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโน่ยืนนะ
นิมนต์เจ้าค่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ถามจริงๆนะโน่
ครับ
โน่สูงหรือพี่เตี้ยเนี่ย
นี่
ดูแล้วพี่
มึงยังข้องใจอีกเหรอ
เหรอ
เอางี้เอางี้
นั่งก่อน
มัน
เกรงใจหลวงพ่อมั้ง
เรื่องราวข่าวสารมันเป็นยังไง
ครับ
หนูหนูจะเล่าให้ฟังค่ะหนูจะเล่าให้ฟังก็คือว่าหนูเนี่ยเป็นแฟนอยู่กับพี่มังลายรักกันมานานแล้วนะคะแล้วก็
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นน่ะ
แต่ว่าเราสวีทหวานแหวว แต่ดารณีสิน้องสาวเนี่ยนิสัยไม่ดีเลยมาตบตีโอ้แพรสยาไม่ยอมหลวงพ่อต้องจัดการนะเจ้าค่ะ
อ่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ่ะ มีอะไรว่างไหม
ว่าไปสินางโกงอ่ะเป็นนางโกงก็ว่าไปสิ
โอ้โห
โอ้โหเป็นนางโกง
นี่นี่เธอนั่งดีๆเดี๋ยวจะไปให้หวยคนดูเขาซะ
นางเอก ยิ้มให้กล้อง
เนี่ยโอ้โหมีการยิ้มให้กล้อง
ทำไมยิ้มยิ้มตรงไหนอะ
จริงไหมที่เขาพูดน่ะหรือไม่ใช่
ไม่จริงหรอกจ้า
มันเป็นไง
สลับกันต่างหากเล่าก็
บอกเข้าไป
ดารณีเอง
อ่า
นั่งคุยตามภาษาคนรู้จัก
ใช่ใช่
กับพี่มังรายแล้วอยู่ดีๆพี่สาวของฉันน่ะไปกินลังต่อลังไตที่ไหนมาก็ไม่รู้อยู่ดีก็มาอารมณ์เสียใส่จริงไหมล่ะ
ใช่ครับอาจารย์
ก็คือตอนนี้เหงาเหงาอยากมีผัวเจ้าค่ะ
เอางี้เอางี้ใจเย็นๆใจเย็นๆเรื่องนี้จะตัดสินไว้แต่ตอนนี้ขอยุติไว้แค่นี้ก่อนสีกาทั้งสองกลับไปบ้านไปหุงข้าวหุงปลาไปทำให้เรียบร้อยเดี๋ยวทางนี้หมูในอวยเดี๋ยวหลวงพ่อจะจัดการให้
ไป อันแหละสุดยอดพ่อ
หลวงพ่อหลวงพ่อเดี๋ยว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 หลวงพ่อ ยี่สิบยี่สิบติดต่อให้หน่อยยี่สิบ
โอ้โห
เออน่ากลับไปได้แล้ว
โอ้โห นี่มึงนี่
เอาหางแช่น้ำได้
คนไม่ใช่แมว
ฉันสองคนพี่น้องลาแล้วจ้ะ
เออเออเออ
ไปก่อนนะพี่มังลาย
ไปก่อนนะดานี
พี่มังลายจ๋า
ไปแล้วนะ เดี๋ยวมาหาใหม่
ตาย ไม่ลงตัว
อีนี่นี่มันกันซีนน่าดู
สวัสดีจ้าดานี
รู้แล้ว
มังลาย ถามอะไรหน่อยได้ไหม มึงไปกินอะ
แกนี่ขี้สงสัยจังเลย
มึงไปกินอะไรมันหล่อขนาดที่ผู้หญิงแย่งกันใหญ่เลยอะนี่กูอยู่ตั้งนานนาทียังไม่เคยแย่งกูเลย
แกสงสัยฉันจังเลยอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
เกิดมาหล่อเงี้ยหลวงพ่อ
เอางี้
อิจฉามัน
อิจฉาอะไรไม่สำคัญมันถึงเวลาวาระแล้วตอนเนี้ย
ทำไมหลวงพ่อจะมรณภาพอ่ะ
เออฝาดศาลาซะทุย
เฮ้ย นี่แช่งหลวงพ่อตลอดเลย
ไม่ใช่อย่างนั้น
ก็บอกว่ามามากูก็รู้หลวงพ่อจะมรณะ
คือตอนเนี้ย เจ้าทั้งสามคนก็โตเป็นหนุ่มเต็มตัวแล้ว
จริงเหรอหลวงพ่อ
ครับอาจารย์
จะมาอยู่ใน กับหลวงพ่อมันก็จะไม่เหมาะไม่ควร
ทำไม
เพราะว่าเวลาเดินตามหลวงพ่อหรือจะมาบีบแข้งบีบขาคนชาวบ้านร้านตลาดเขาเห็นเนี่ย มันก็จะเป็นที่ติฉินนินทา
มันเด็กวัดอะพ่อ
นี่ใช่ว่าจะผลักไสไล่ส่งหรือรังเกียจรังงอนก็หาไม่ อยากให้มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตอยากให้ไปเป็นใหญ่เป็นโตวันข้างหน้า
ตา
โอ้ยดีเว้ย
จริงเหรอหลวงพ่อ
เดี๋ยวจะดูดวงให้ทั้งสามคนว่าไปเนี่ยมันจะโชคดีหรือว่ามีอุปสรรคมีเคราะห์หามยามยังไงมั่ง
ดูอะไรนะ
ดูดวง
โอ้ยดีดี
ใครหลวงพ่อดูพวกผมสามคนเหรอ
ดูทั้งสาม
ดูหลวงพ่อก่อนว่าจะรอดไหมเนี่ย
ทำปากมุบหมับละพระก็หลับตานั่งภาวนาท่องมนต์พัน
เดี๋ยวหลวงตาจะดูให้
ชะตาของเจ้าเนี่ยนะ
ดูไหวเว้ย
ดูไว้
เดินเข้าไปในทางทิศบุรพา
ไปหัวละพา
ไปหาหา
ไปหัวละพาเหรอ
ทิศบุรพา
ทิศบุรพา
ไปหาบุคคลที่ชื่อว่าธนามังมหารามิน
ท่านน้ำมหารามิน
หัสเดิมเป็นเพื่อนรักของอาจารย์เอง
อ๋อเหรอ
ช่วยกันจำช่วยกันจำ
อืม แล้ว ชีวิตของเจ้าเนี่ยจะได้เป็นใหญ่เป็นโต ถึงกับเป็นยอดขุนพลเอกในแผ่นดินตองอู
โอ้
เฮ้ย
จริงเหรอครับ
ก็เพราะผู้หญิงนำพา
เนี่ยเห็นไหมดวงมึงอะ
โอ้โห
ขีนางภาโว ทุลาชโน
แปลว่า
ภาวะของหญิงเป็นสิ่งรู้ยาก นิกสัมมักกระมังเสยโย
นะ
แปลว่า
ใครควรเสียก่อนแล้วจงทำ แล้วชะตาของเจ้าจะตกต่ำที่สุด
ทำไม
ถึงกับจะต้องติดคุกติดตารางก็เพราะผู้หญิงเป็นผู้ที่จูงมือ
อุ้ย
หลวงพ่อให้โอวาทได้แค่นี้ถ้าหากว่าได้ดีไม่ต้องกลับมาหาหลวงพ่อถ้าตกต่ำถึงกับว่าไปไม่ไหวค่อยมาหาหลวงพ่ออีกทีโชคดีนะลูก
แล้วไม่มีอะไรฝากเฟิกเลยเหรอ
อาจารย์อย่าพูดแบบนี้สิครับ
จดหมายจดหมายจดหมาย
ลาแล้วครับหลวงพ่อครับ
แล้วเขาจะเชื่อเขาจะเชื่อได้ไงว่าผมสามคนมาจากกุฏิหลวงพ่อ
หลวงพ่อได้เขียนลายสือไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาไปให้เขาแล้วความเจริญรุ่งเรืองจะสู่ชีวิตเจ้าโชคดี
อ๋อ ไปแล้วเว้ยหลวงพ่อ
ขอบคุณครับอาจารย์ มังรายก้มกราบ
ดูแลตัวเองด้วยพ่อ
เออเอยอาจารย์พลัน
เอาเว้ย จะได้ดีได้ดีกันแล้วเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเก็บให้ดีเลยนะเก็บให้ดีเลย
ท่านน้ำมาหารามินใช่ไหมไม่ ฉันเก็บไว้
สำคัญเลยสำคัญเลย
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยแหละ
กูไม่ห่วงหลวงพ่อมึงนะเนี่ย
ใจนั้น ห่วงน้องเออเออเออเอย
เก็บไปดีเก็บไปดี
มึงกูสบาย
จำต้องลา
ในกุฏิกูชำนาญที่สุด
หลวงพ่อทำนายชีวิตของไอ้ไอ้มังลายเนี่ย
เออ
มีแต่ผู้หญิงมาพัวพันตลอดเลยว่ะ
จะได้ดีก็เพราะผู้หญิง
เออ ไม่อยู่กับกูเนี่ยไม่มีใครมาพัวพันบ้างเลยนะ
หมายังมีวะ
จะบ้าเลย
เดินทางเข้ามันนะเร เออ เอยเพื่อศึกษา
กูว่าป่านนี้เมืองปิดแล้วล่ะ
ทำไม
ฝ่ามันจะร้องจบ
บ้าลิเกต้องร้องต้องรำ ว่าแต่ว่าทิศบุรพาไปทางไหนวะเนี่ย
สนามหลวงเนี่ย
มั่วดีกว่ามึงเนี่ย
จะไปเป็น ทหารกลางเออเงอเงอเงอ เงย ผู้เกลียงไกล ไป
นี่ จำคำหลวงตาที่พูดไว้
จำไม่ดี
จะได้ดีก็เพราะผู้หญิงจะไม่ดีก็ต้องผู้หญิงอยู่ดี
เอ้ยฉันรู้แล้วนะ
เฮ้ย แต่ได้ดีก็อย่าลืมเพื่อนกันนะไปเว้ย
เออไปไปไปด้วยกัน
ไปไปไป ไปเกาะมันกินดีฟ่า